เราจะนั่งแท็กซี่แบบนี้กลับไปโรงพยาบาลไปหาแม่ตวงกันนะ
โอ้ยถ่ายรูปให้เขาด้วยดิ
เดี๋ยวเราจะให้ดูภายในกันว่าเป็นยังไงปะเดี๋ยวเราไปเรียกรถกัน
ถ่ายรูปให้เขาก่อน
เอาเหลือคันเดียวพี่แป้ง
เฮ้ยต้องรอเลยนะถ่ายรูปให้เขาก่อน
อ๋อแต่เขาไม่ไปมั้งไปดิเราไปดิ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถคันนี้กันนะ
ถ่ายรูปที่เวชบุรี
ได้ค่ะยินดีค่ะ คุณลูกค้าไปสมิติเวชนะคะ
ค่ะ อันนี้คือต้องเรียกผ่านแอปเท่านั้นใช่ไหมคะ
อ่าถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านก็เรียกผ่านแอปแต่ถ้าเกิดมาห้างก็เรียกที่ที่เคาน์เตอร์เลยที่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์จะติดได้เลย
อ๋อแล้วแล้วถ้าเราเรียกระหว่างทางได้ไหมคะหรือต้องผ่านแอป
อ่าคือไม่สามารถโบกเลขได้เหมือนแท็กซี่ทั่วไปก็คือต้องมี
อืมค่ะ
call center เดี๋ยวหนูจะให้โบรชัวร์บริษัทให้นะคะ
โอเคค่ะ นี่ทุกคนแต่ว่ามันเรียกข้างทางไม่ได้นะทุกคน
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
อ่านั่งเลยค่ะ เดี๋ยวค่าโดยสารเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะน้ำตาลขึ้นรถเลยลูก
รถอยู่นี่เลย
นี่พี่ฝน ข้างในกว้างมากเลยนะทุกคน
นั่งหน้านั่งหลังอะ
นั่งได้หลายคนมาก
ได้นั่งได้ห้าที่นั่งค่ะ
อันนี้ก็ได้ได้เลย
นี่ นั่งได้ทั้งหมดห้าที่นั่งนะคะทุกคน
คุณลูกค้าขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าค่ะคุณลูกค้าขออนุญาตนิดนึงนะคะคุณลูกค้าไปไหนนะคะ
ค่ะ สมิติเวชธนบุรี
สมิติเวชธนบุรีค่ะ
ค่ะ โรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ
ค่ะ
สมิติเวชธนบุรีนะคะขออนุญาตปักหมุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปักหมุดและแขวงสำเร็จนะคะเขตธนบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะคุณลูกค้าชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
แป้งค่ะ
คุณแตงนะคะแป้งแป้งอุ้ยขอโทษค่ะ
แป้งค่ะ ค่ะ
คุณแป้งนะคะคุณแป้งหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
หนึ่งสามสี่
ในรถกว้างมากทุกคน
หนึ่ง สามสี่ค่ะ
สี่ห้าสี่สี่ค่ะ
สี่ห้าสี่สี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าคุณลูกค้านั่งสี่ท่านนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าขึ้นรถหมายเลขทะเบียนหนึ่งเก้าสามนะคะ
ค่ะ
อ่าคุณลูกค้าคะของเราเป็นแท็กซี่ วี ไอ พี รูปแบบใหม่ที่ไม่รับเงินสดนะคะ
ค่ะ
ชำระได้ถึงสามช่องทางเลยค่ะหนึ่งบัตรเครดิตสองบัตร เอ ที เอ็ม สามสแกน mobile banking คิว อาร์ code แอปธนาคารค่ะคุณลูกค้าสะดวกแบบไหนดีคะ
Mobile banking ก็คือแอปแอปธนาคารใช่ไหมคะ
แอปธนาคารใช่ค่ะแบงค์ไหนก็ได้ค่ะ
ได้
คิว อาร์ code นะคะได้ค่ะ เมื่อคุณลูกค้าถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ driver จะทำการชู คิว อาร์ code ให้คุณลูกค้าเสร็จแล้วคุณลูกค้าก็สแกนผ่านกระจกได้เลยค่ะหรือถ้าคุณลูกค้าเปลี่ยนใจจะอยากเป็นบัตรเครดิตหรือบัตร เอ ที เอ็ม คุณลูกค้าก็
ขอบัตรเอทีเอ็ม
สอดบัตร สอดบัตรเครดิตหรือบัตร เอ ที เอ็ม ทางด้านนี้แล้ว driver ของเราทำการรูดให้แล้วก็คืนคุณลูกค้าทางด้านนี้เหมือนเดิม
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าเป็น คิว อาร์ code เขาจะชู คิว อาร์ code คุณลูกค้าสแกนผ่านกระจก
อ๋อ
ได
ได้เลย
โอ้เคงั้นเป็นบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้เนาะ
ค่ะบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ฝากคุณลูกค้าไว้นิดนึงนะคะคุณลูกค้าขาของเราเป็นแท็กซี่ วี ไอ พี รูปแบบใหม่คือเพิ่งเปิดตัวได้สามเดือนนะคะ
นี่ทุกคนค่ะ
อ่า
มีเปิดไฟ
อ่า
หนูเห็นจอดอยู่ตรงนี้
ทำอะไรได้หมดเลย
ใช่ค่ะเพื่อจะ
นานแล้ว
นะ
อ่าปุ่มนี้คือปุ่มนี้คือกระจกกดขึ้นลงค่ะปุ่มนี้คือแอร์เบากลางและแรงนะคะดิฉันไว้ตรงกลางให้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ส่วนปุ่มนี้คือเครื่องฟอกอากาศเปิดไว้ให้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปุ่มนี้คือไฟนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ปุ่มนี้คือคุณลูกค้าคุยกับ driver กดเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะซ้ายสุดกดเป็นสีแดงแบบนี้นะคะเพื่อคุยกับ
อ๋อ
driver ว่าของเราเป็นอินเตอร์คอมมีลำโพงและไมโครโฟนทางด้านบนนะคะ
ค่ะคุยผ่านได้เลย
ค่ะ ของเราเป็นแท็กซี่ วี ไอ พีรูปแบบใหม่นั่งสามารถนั่งได้ห้าที่นั่งเลยมีเครื่องฟอกอากาศภายในรถมี Wi-Fi ให้เล่นฟรีด้วยค่ะแล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยทางด้านหลังนะคะ
นี่ทุกคน ทุกคนมีรหัส Wi-Fi ด้วยนะ
ถ้าเกิดมาเกินห้าคนนะคะ
ก็นั่งไม่ได้ค่ะ
นั่งไม่ได้
พี่ชาร์จ
ใช่ค่ะ
นั่งได้
อยู่ตรงไหน
ต้องต้อง
ห้าคน
นะคะ
สองคันที่ชาร์จโทรศัพท์ดั้งดันคุณลูกค้านะคะดึงออกมาได้เลยค่ะแล้วก็วางแก้วได้สองแก้วนะคะ
นี่ค่ะทุกคน
ดึงมาทางด้านนั้นใช่ค่ะ
นี่ค่ะแต่เราต้องมีสายมาเองนะทุกคน
ใช่ค่ะต้องมีสายมาเองค่ะ
อ๋อแต่ข้างหน้าคนขับ
นั่งไม่ได้นะคะแต่วางของได้
นั่งไม่ได้
วางแก้วน้ำได้
ค่ะ ขอฝากคุณลูกค้าไว้นิดนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะของเราเอ่อสามารถเรียกโดยโหลดแอปพลิเคชัน
ได้ห้าคน
C A W B Cab นะคะ
นี่ค่ะทุกคน
ในสมาร์ทโฟนคุณลูกค้าคุณลูกค้าพิมพ์เข้าไปเลยว่าจะไปไหนและราคารถราคาสถานที่จะขึ้นเลยค่ะว่าราคาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
หน้า driver ใส่ชุดบริษัทจะขึ้นเลยค่ะชื่อนามสกุล driver ก็จะขึ้นเลยแล้วก็เลขรถสามตัวว่ารถใครมารับก็จะขึ้นเลยค่ะปลอดภัยแน่นอนไม่อันตรายนะคะ
อื ม แล้วราคารวมก็คือจะโชว์แบบเมื่อกี้เลยใช่ปะคะ
อะไรนะคะ
ราคาก็คือจะโชว์
จะโชว์ในแอปพลิเคชันมือถือคุณลูกค้าเลยค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าจะเรียกจองล่วงหน้าข้ามวันไปสนามบินหรือไปไหนก็ได้ในกรุงเทพและปริมณฑลโทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะศูนย์สองเบอร์นี้ค่ะขอฝากคุณลูกค้าไว้เลยนะคะ
ก่อนเรา ค่ะ อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดจะให้ไปรับใครเราก็ติดต่อทางนี้ได้เลยหรือว่า
ก็เรียกผ่านแอปไง
เรียกผ่านแอปพลิเคชันเรียกไปรับทันทีคือผ่านแอปแต่ถ้าจองล่วงหน้าต้องโทรเบอร์นี้
ใช่ โอเคค่ะขอบคุณมากค่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ะ เย้ทุกคนนี่ภายในกว้างมาก
นั่งได้ห้าคนนะจ๊ะ
ใช่ คือที่นั่งอ่ะมีห้าแต่จริงๆมันก็เกินได้นะถ้านั่งเบียดเบียดกันอ่ะ
ห้า ใช่ ใช่ แต่เขาบอกว่าได้ห้าคน
ใช่แต่คือ
เหมือนเมืองนอกไงที่นั่งได้สี่คนอ่ะ
เออใช่ นี่ คนขับเรามาแล้วค่ะ เขาห้ามหน้าเออ
ไม่ต้องมี นะ พี่ฝนจะมานั่งได้นะ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวตอนลงแล้วเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะทุกคนนี่ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะออกจากเดอะมอลล์ท่าพระนะ ด้วยแท็กซี่ วี ไอ พี อ่ะแท็กซี่โบราณอ่ะ ก็คือนั่งแท็กซี่
ที่ลอนดอนครับที่ลอนดอน
ธรรมดา เออแท็กซี่ลอนดอนพี่รู้ป่ะเนี่ยหนูนั่งแท็กซี่ธรรมดามาเพื่อมานั่งอันนี้กลับโดยเฉพาะเลยนะ
ครับขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณมากๆเลย
หนูเห็นจอดอยู่นานแล้วน่าเดอะมอลล์
หนูเห็นจอดอยู่หนูก็เลยอยากนั่ง
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
นี่ค่ะทุกคนเราจะมาเน้นกันอีกทีนึงนะมี Wi-Fi ฟรี มีที่ชาร์จใช่มี
มี Wi-Fi ด้วยเหรอ
Wi-Fi
อยากนั่งในสารยาเลยอะ
ไฟให้ใช้ด้วยครับ
มีที่ชาร์จแบตค่ะนี่ให้ดู
พี่หนูรู้แล้วหนูถามพี่ได้เลยใช่ไหมคุยได้เลยใช่ไหม
มี
ได้เลยครับ
ที่วางแก้วน้ำ
คุณอยากรู้เลยถามพี่เขาได้เลยนะ
สามก็พี่ผู้หญิงเขาบอกไปหมดแล้วว่า
ก็อยากรู้อะไรเพิ่มเติมอีกป่ะ
สามารถนั่งได้ห้าคน
พี่คะถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กๆแล้วแบบมี ผู้ใหญ่นั่งกันสักสามคนอย่างเงี้ยได้ไหมอะ
ได้ ถ้าเป็นเด็กถ้าเป็นเด็กไม่ไม่ไม่เราไม่นับเป็น
อืม
หนึ่งสองสามก็ได้เป็นเด็กอะอุ้มเอาน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเด็กก็ไม่ใช่
อ๋อ
เอ่อถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยได้ประมาณห้าท่าน
จ่ายตังค์ผ่านแอป ธนาคารบัตรเครดิตบัตร
ถ้าเกินจากห้าท่านก็
เอ ทีเอ็ม
เอ่อคือถ้าตำรวจไม่เห็นไม่จับก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่รับเงินสดนะทุกคนนี่
อ๋อค่ะ
แค่หกท่านอะไรเงี้ยท่านนั่งไปกันได้อย่างเงี้ย
ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่รถกว้างมากอะทุกคนนั่งสบายมากนะ
แต่ตามกฎหมายจริงๆก็ตีทะเบียนมาคือนั่ง
นาตุนยืดขาไปหาพี่ฝนได้เลยอะ
นั่งได้ห้าท่านนะ
แต่บางทีเรามีเด็กยังไม่มาอีกประมาณสองคน่นะคะ
<laughs> ใช
อ๋อเด็กเด็กเด็กไม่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 ซีเรียสหรอก
อ๋อโอเคค่ะ
เด็กไม่ซีเรียส
ค่ะ
นี่
ไม่เขาสำหรับ
อย่างว่าเราโควิดก็ยังไม่หายเศรษฐกิจก็ยังไม่ดี
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้
เที่ยวก็ยังไม่เข้ามาอะไรเงี้ยครับ
ดูโฆษณาของเขานะเนี่ย แม่ทำไมอีก นี่เป็นโฆษณาของตัวแท็กซี่คันนี้เขานะ มีให้ดูในรถเลย ทีวีตัวนี้ดูช่องอื่นไม่ได้ใช่ป่ะคะพี่
เอ่อมีแต่โฆษณาครับ
อ๋อ
ตอนนี้เดี๋ยวอีกหน่อยเขาคงจะพัฒนาขึ้นให้ดูเป็นเอ่อ
ช่องอื่นได้
เอ่อเป็นช่องอื่นได้อะไรประมาณนี้ตอนนี้มีแต่โฆษณาครับ
ค่ะ คือมีจอทีวีนะแต่ว่าดูได้แต่โฆษณาพอเป็นช่วงโปรโมทอยู่ทุกคนอีกหน่อยถ้ามีการพัฒนาไปอ่ะก็คือ อุ้ยมีบันไดลงแบบนี้ได้ด้วยพี่แป้งเป็นรถเข็น
เอาใช่ครับเอารถวีลแชร์ขึ้นได้ครับ
อ๋อ
ใช่เอารถวีลแชร์ขึ้นได้เลยนะทุกคน
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวไปดู
สำหรับคนแก่หรือว่าผู้พิการนะสะดวกมากเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอดูเขาวนมาอีกรอบนึงนะเดี๋ยวเราจะรอให้ดูกัน
อันนี้จะรถติดจะรถอะไรก็ค่าแท็กซี่ไม่พึ่งเลยนะเนี่ย ไม่ไหน
นี่อันนี้คือเป็นตัวโฆษณาของเขานะ นี่ก็คือแบบ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ไม่ ไม่
อ๋ออ๋ออ๋อ พี่หญิงปะเนี่ยพี่ต้อง นี่
พี่ฟังก็ซ้อมรำคนเดียวได้บนนี้
ใช่ อ๋อเขาคือคนเดียวกัน
ไม่ตุ่นเหรอ
นี่ก็คือ
จะทำอะไรก็ได้
ใช่จะทำอะไรก็ได้บนรถคันนี้มีทุกไลฟ์สไตล์
หันไปมองคนนู้นหน่อย
นี่เราจะถึงโรงพยาบาลกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาแม่ตวงกันแล้วนะ นี่เดี๋ยวให้ดูโฆษณาอีกทีหนึ่ง นี่ไงเดี๋ยวเขาจะวนกลับมา นี่รถคือจะเป็นสีเดียวกันหมดทุกคันเลยนะทุกคนเป็นสีแบบเนี้ย เป็นทรงเป็นทรงแบบนี้ นี่ข้างในก็คือนั่งได้ห้าที่เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ มี ไวไฟ มีที่ชาร์จแบต แล้วก็มีทีวีให้ดู มีเครื่องฟอกอากาศด้วยนะทุกคน นี่นี่นี่บันไดมาแล้วนี
นี่่
เห็นไหมสะดวกมาก
ตอนพี่ฝนขาหักพี่ฝนก็ขึ้นได้
โอเคแล้วเดี๋ยวเราแล้วเดี๋ยวเรามาให้ดูการจ่ายตังค์นะทุกคน เพราะว่าถึงพอดี
อืม อุ้ยยืมหยิบปลาพี่ฝนถือน้ำมาเร็ว
พี่วันถือน้ำให้ก่อนคานีเดี๋ยวเราจะ โชว์การจ่ายตังค์นะคะ
อยู่ต่ออีก
เอาบนห้องเราก็มีแอร์ แอร์เย็นสบายมากทุกคนแล้ว พี่พนักงานเมื่อกี้เขาแนะนำก็คือเนี่ย
ประตูนู้นเลยนะคะ
มีเครื่องฟอกอากาศด้วยนะ
แอร์แอร์คนละตัวกันนะข้างหน้าข้างหลัง่
ใช อ๋อ
แอร์แยกกัน
คือหนูปรับเองได้เลยใช่ไหมข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่ปรับปรับเอาแรง
ใช
แข็งมากเลย่อ่ะพี่ฝน
ลมได้
ไปข้างหน้าเลยค่ะพี่ ตรงที่รปภยืนอยู่อะค่ะ
ครับผม
แล้วก็หาบัตร
พี่แบงก์ก็เมาเพลินหาบัตรไม่เจอเลยค่ะทุกคน
หาบัตรไม่เจอเลยอ่ะ
โอ้ยนี่พี่เขาเปิดไฟให้เราด้วย
เอ่อใช้ใช้ใช้สแกนเอาใช่ไหมครับ
เป็นบัตร
อ๋อใช้บัตรนะ
ค่ะ
เป็นบัตร เอ ที เอ็มค่ะ
โอเคครับได้ครับเดี๋ยวเราสักครู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
สักครู่เดี๋ยวผมทำแป๊บนึง
ก็อยากใช้วิธีการบัตร
อ่านี่เดี๋ยวเราให้ดูวิธีการจ่ายตังค์นะ
ปึ๊บ
นี่พี่แบงก์ก็จะส่งบัตรไปทางช่องนี้ อ่ะพี่โชเฟอร์เขาก็จะรับไป ขอดูได้ไหมคะ นี่มีเครื่องรูดบัตรเก็บ
พี่ฝน มีนี้ด้วย
นี่
ค้างครับค้าง
ค้างครับค้าง
ได้ไหมคะ
ค้างเลยครับ เดี๋ยวผมจอดดีๆก่อนค้าง
ได้ค่ะได้
ตามลงมาจาก
ยังไม่รู้
มาแล้วครับ
อ่ามาแล้วค่ะทุกคนนี่
อ่า
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทก็เสียบบัตรเข้าไป อ่ะ
ตุ๊กตาตก
กำลังประมวลผล เสร็จแล้วค่ะทุกคนเร็วมาก
โอเคครับเสร็จแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่
เปิด
เลย
ะ
อ่า
ขอบคุณมากๆ
เขาจะเปิด
อ่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้เราอ่ะ
เออเปิดสิ
อ่าไปค่ะ
เขาไม่ยอม
ขอบคุณค่ะ อ่าไปลง
อ่าแล้วคุณลงก่อนดิ
พี่ฝนลงไปสิ